ค่ะ สวัสดีค่ะ เนรัญชลานะคะ ชื่อเล่นชื่อไอซ์นะคะ เป็นแม่บ้าน 100%เลยค่ะ แล้วก็เมื่อก่อนนะคะ ก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับประกันภัยค่ะ ก็ได้รับการแนะนำจากพี่หยกดาวนะคะ ก็เห็นพี่เขาขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพเนาะ ตัวเองก็เลยมีความสนใจอะค่ะ ก็เลยอยากจะทดลองดูนะคะ ก็เลยติดต่อพี่เขา แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์มาลองใช้ค่ะ บริษัทเอ็นเอเชียนะคะ เปิดมาแล้วประมาณ 19 ปีนะคะ ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพอะค่ะ หลายตัวเลยที่น่าสนใจนะคะ ตัวแรกที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัวของเอเซ่โฟมนะคะ เรียกว่า Whitening นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักก็คือตัวอะโลเวรานะคะ เป็นการขจัดสิ่งสกปรกนะคะ ที่ตกค้าง ล้างสารพิษได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญคือไม่ทำให้หน้าแห้งตึงค่ะ และมีความชุ่มชื่นนะคะ ในการที่ได้ลองใช้ค่ะ ตัวที่2นะคะที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเป็นตัวของเซรั่มนะคะ เรียกว่า Snail Aloe Vera นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นนะคะ มีมอยเจอไรเซอร์ในการบำรุงผิวด้วยนะคะ ใช้ไปนานๆนะคะริ้วรอยก็จะลดเลือนลงนะคะ ผิวพรรณกระจ่างสดใสค่ะ ค่ะ ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวของครีมกันแดดนะคะ เรียกว่า Sunscreen Solution นะคะ ตัวเอเซ่นะคะ กันแดดตัวนี้นะคะสารสกัดจากอะโลเวรานะคะ ก็คือว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็ตัวโจโจบาออยล์นะคะ ตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าใช้ไปแล้วนะคะ ผิวหน้าไม่มันนะคะ คุมมันได้ทั้งวันเลยนะคะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นในวันนี้นะคะ ซื้อโฟมนะคะในราคา 290 บาทนะคะ ครีมกันแดดนะคะในราคา 850 บาทนะคะ แล้วก็พิเศษสุดนะคะจากตัวเซรั่มของเรานะคะ จากราคา 990 บาทเหลือเพียง 790 บาทแค่นั้นเองนะคะ ค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ยังเบอร์นี้เลยนะคะ 0801341262 นะคะไอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ